พี่น้องเอ้ยมาไลฟ์สดแต่เช้า กำลังดังไฟ ถอยจักหน่อยควันอุ้ย มาดังไฟหนึ่งขาวแก๊สหมดแต่ว่านลืมเอาไปเติม นี่ค่ะพี่น้อง <laughs> ดังไฟอยู่หลังบ้าน ที่จริงกะบ่บ่ค่อยได้หนึ่งเข่าดอก แต่ว่ามื้อวานเนี่ยมาเข่าไว้ <laughs> มาเข่าไว้ยัน โอ้ยไอ้พัน นั่น สมหัวเก็บตีนเลยเห็นบ่นั้นเพิ่นกระโดดเพิ่นกระโดดราคาเพิ่นไป ถือโต๊ะ หลังบ้านเฮาก็สิจืดๆหน่อยจักหน่อยที่จริงก็บ่ได้จืดปานใดดอกมันแห้งแล้วพี่น้อง นะคะเนาะเอามาให้กำลังใจ ที่เอเตอร์ บ่ทายเอากองไฟปานใดเด้อค่ะ เดี๋ยวมันสิมีดามงดราม่าจักหน่อยแล้วก็อยู่หลังบ้านเฮาล่ะค่ะพี่น้องมาดังไฟถามว่าบ่ฟ้าวบ่บ่บ่ฟ้าวปานใดเพราะว่าเฮา เฮ็ดคะแนนแล้วเรียบร้อยเนาะก็สิไปปรับคะแนนนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเอง มื้อนี้ก็เป็นการส่งคะแนนมื้อสุดท้ายแต่ว่าครูน่ะ ส่งเรียบร้อยแล้วเมื่อวานกรอกเรียบร้อยแล้วอยู่โรงเรียนจนว่า ค่ำอืมค่ำ ยังบ่ได้ไปหาหลานเพราะว่ากรอกคะแนนก็เรียบร้อย